วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปทดลองกันค่ะ คลิปนี้นะคะเขาก็จะเอาเป็นเหมือนแบบลูกอมละลายใส่ช้อนแล้วก็เอาหลอดอะนี
โอ้ย
่ เห็นปะคืออันนี้เขาทำเป็นโค้กใส่ลงไปเลยจ้า
เฮ้ยมันน่ากินจังวะ
ก็คือเขาเอาใบไม้มาตัดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เอาน้ำหมึกเนี้ยมาหยอดใส่
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะพุ่งเป็นจรวดอย่างนี้เลย
โอ้
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับ LittleBeam Channel วันนี้พกลูกมือมาด้วยนะคะทุกคนนั่นก็คืออาร์มค่ะ
โอ้โหเสียงหวานเลยนะ
เสียงแหบ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปทดลองกันค่ะ
คือเอาคือเอาคนมาทดลองเหรอเนี่ย
เอาสิ่งของมาให้คนทดลองโอ้ย
อ๋อ
ปกติเงี้ยเวลาบีมเล่น TikTok อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นพวกคลิป life hack หรือคลิปการทดลองต่างๆงี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าเราไม่เคยทดลองด้วยตัวเองเลยแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบการทดลองนั้นอะเฮ้ยมันจะทำได้จริงไหมวันนี้นะคะบีมก็จะเอาการทดลองทั้งหมดนะคะที่เราเจอใน
อือฮึ อืม
TikTok คลิปดังๆมาทดลองกันในคลิปนี้เลยทุกคนก็จะรู้ไปพร้อมกันเลยว่าการทดลองที่เราเห็นใน TikTok ที่เขาฮิตๆกันอะมันสามารถทำได้จริงไหม
อืม อืม ก็คือเอาอาร์มมาเป็นลูกมือใช่ไหม
ใช่ คลิปนี้นะคะเขาก็จะเอาเป็นเหมือนแบบลูกอมละลายใส่ช้อนแล้วก็เอาหลอดอะเป่าแล้วมันจะได้เป็นแบบนี้เลยอันนี้เขาใช้เป็นเหมือนจุ๊บปะจุ๊บละลายแล้วก็เอาหลอดตักขึ้นมา
อืม อ๋อ
แล้วก็เป่า ไม่ได้ แต่ว่าบีมเคยเห็นว่ามันมีหลายคนก็ทำได้วันนี้เราก็เลยจะมาทดลองว่าเฮ้ยสรุปมันทำได้จริงหรือมันไม่ได้วะ
อืม
แต่ว่าวันนี้บิมก็เลือกเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ขนมบิลลี่แบร์
ฮาริเบฮาริโบฮาริโบ
อ่าอืม
งั้นอาร์มทดลองเป็นจุปะจุบบีมเจลลี่แบร์
โอเค
และนี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็มีกรรไกรกรรไกรนี้บีมเอามาตัดหลอดแล้วก็เป็นเจลลี่แบร์นะคะแล้วก็จุปะจุบนี่คือบีมจะทดลองเป็นสองอันเลยแล้วก็เป็นปืนไฟนะคะแต่ว่าอันนี้ถ้าใครจะใช้หรือเด็กๆคนไหนจะทำตามก็
ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ
โอ้โหเจ๋งมากแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นช้อนส้อมของเราสองคนนะคะอาร์มทดลองเป็นจุ๊บจุ๊บบีมจะทดลองเจลลี่แบร์นี่นะคะทุกคนนี่บีมก็จะเอาเป็นเจลลี่แบร์ใส่ไปในช้อนอย่างนี้สองอันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวบีมทดลองก่อนเสร็จแล้วนะคะบีมก็จะลองเอาไฟจุดข้างในข้างตรงกลาง เอาแบบเยิ้มๆเลยอ่ะแล้วก็
น่ากินว่ะ เออเดี๋ยวเพิ่งดิเราแป๊บนึงดิ
หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งดิ
สอง
เฮ้ย
มันจะแห้งอยู่แล้วอะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมาแค่นี้วะ
มันให้ความรู้สึกเหมือนกับไอเนี่ยพวกสารเคมีที่มันต้องแบบ
ใช่ สมัยก่อนอะเนาะทุกคนเจลลี่แบร์คือออกมาน้อยมาก โอเคต่อไปของอาร์ม พอแล้วพอแล้วมาค่ะทุกคนเดี๋ยวบิมจะลองจุ่ม
อ่ะจุ่มแล้วม้วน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 เลยนะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
สอง เหี้ยอุ้ยน้ำลายไหลทำไมมันยากจังวะ อุ้ย
เฮ้ย
มันใช่ไหมเนี่ย ทุกคนแต่แต่ mission ถามว่า complete ไหมไม่ complete ค่ะบิวรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบที่เขาโฆษณาไว้นะคะแต่แต่ นี
โอ้ย
่ เห็นปะคืออันนี้เขาทำเป็นโค้กแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเป็นน้ำผึ้ง
เฮ้ยมันน่ากินจังวะ
เพราะบิมคิดว่าน้ำผึ้งอ่ะน่าจะง่ายที่สุดแหละอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะก็จะเป็นขวดน้ำเปล่าๆหนึ่งขวดแล้วก็เป็นน้ำผึ้งหนึ่งหลอดนะคะก็คือมีแค่สองอย่างนี้เลยเพราะว่าเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในการแบบว่าเทเข้าไปในขวดเปล่าขวดนี้แล้วเราก็จะเอาขวดอะ
อืม อ่า อืม ครอบลง
คว่ำลงแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเราก็เอามาบีบมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอเค โอเค
มา
แต่มันน่ากินมากเลยนะ
เริ่มการทดลองกันได้เลยค่ะแต่เขาบอกว่าเอ่อการกินน้ำผึ้งเพียวๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพ อย่ากินน้ำผึ้งแบบเยอะเกินความจำเป็นเด้อ
ใช่
อ่ะเราก็บีบใส่ลงไปเลยจ้า อู้ นะคะแล้วก็เอาไปแค่เข้าช่องฟิตค่ะหนึ่งคืน
นะ โอเค
แล้วก็ไปเอาอันที่ทำไว้เมื่อคืนอะมา
อ๋อนี่คือทำไปแล้ว
ทำไว้แล้วโอเคบิมจะบอกว่าเมื่อวานบิมได้ทำไว้แล้วขวดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะได้แล้วค่ะทุกคนนี่นะคะน้ำผึ้งของเราอันนี้ใส่ไปสองหลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะได้หรือเปล่ามันดูมันดูค่อนข้างยากนะคะแข็งโป๊กเลยนี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นน้ำผึ้งของเรา โอ้ย
อันนี้คือเพิ่งเอาออกมาจาก
ช่องฟิต อุ้ยทุกคนมีสิทธิ์เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มันต้องบีบตรงนี้ ใช่แต่มันค่อนข้างแข็งไงอาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
ต้องอาบแล้วแหละ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว อันนี้น้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่อยากทำนะครับแนะนำว่าให้อยู่ข้างๆกับคนที่เล่นกล้ามอ่ะ
สรุป mission นี้ก็คือ complete นะคะทุกคนแต่มันต้องใช้แรงบีบนิดนึงโอเคบีมขอกินหน่อยบีมอยากกินแล้วบีมอยากกินแล้วอ้าอ้า
เฮ้ยโอ้ย
หวานหวาน ก็คือเขาเอาใบไม้มาตัดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เอาน้ำหมึกเนี้ยมาหยอดใส่
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะพุ่งเป็นจรวดอย่างนี้เลย
อืมเคยเห็นอยู่แต่ว่าเคยเห็นคนทำไม่ผ่านด้วย
จริงเหรอ
อืม
แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้อุปกรณ์นะคะทุกคนกะละมัง
เพราะ ไม่ถามหรอกว่าทำไมถึงไม่ผ่าน
ทำไมถึงไม่ผ่าน
ก็คนนั้นเขาใช้ใบโพธิ์ก็คนนั้นเขาใช้ใบโพธิ์
ไปเอาใบไม้มา ในระหว่างที่อาร์มไปเอาใบไม้นะคะบีมก็จะเอาเอ่อปากกานะคะ มาถอดเอาหมึกของมันนะคะ ทุกคนเห็นตูดหมึกปะคือเขาจะตัดช่วงนี้ให้น้ำหมึกมันออกเอาละค่ะ ตอนนี้บีมก็ได้เป็นใบไม้มาแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบีมจะตัดเป็นสามเหลี่ยมตรงกลางนะคะ โอเค
A few minutes later.
หรือน้ำหมึกเราไม่เยอะพอวะ ทุกคนเรือมันไม่เล่น เรือมีมันไม่เล่นน่ะน้ำหมึกเราไม่เยอะพอหรอหรือยังไง
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันแบบ
เดินทางไปนิดนึงเนอะโอ๊ย
มันขยับเบาๆนะ
แต่แต่ บีมไม่สามารถทำได้ค่ะทุกคน mission fail นะคะ ดูจากลักษณะของเรือบีมได้ว่ามันไปได้แค่นี้จริงๆค่ะทุกคน ต่อไปนะคะบีมจะลองให้อาร์มอ่ะเป็นคนทำบ้าง เผื่อว่าบีมอาจจะแบบไม่มีเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่ง้
ได
เราจะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง
โอ้
ทำไมได้อ่ะ ไหนดูไหนดูปากดิ ไหนดูเออโอเคค่ะทุกคน mission นี้ขอบอกอีกรอบหนึ่งก็คือ ผ่านนะคะ mission complete ค่ะ มาค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่บีมเอามาเพื่อคั่นเวลา
มีแค่นี้เองอะนะ
มีแค่นี้สองอันแต่ว่าผลนี่คือว้าวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวบีมจะให้อาร์มดูตัวอย่างก่อนนะคะ นี่นะคะเขาจะตัดพลาสติกเป็นสี่แฉกอย่างนี้ แล้วก็เอามาต่อกัน
อื ม
แล้วก็มาเชื่อมกัน พอมาเชื่อมปุ๊บเราก็เปิดมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมา
อืมเขาเรียกว่า
เป็นภาพสามมิติขึ้นมาแบบนี้
มันคือโฮโลแกรม
โฮโลแกรมโฮโลแกรม
อืม
เข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโฮโลแกรมานะคะ
โฮโลแกรม
โฮโลแกรมนะคะทุกคน ตอนนี้ของวีก็ได้แบบนี้แล้วนะคะทุกคน เป็นตามในแบบเลยนะ อย่างนี้เลย เห็นนะ เห็นนะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปเข้าไปในห้องมืด
หนึ่งสอง
ช่วงกักตัวเนี้ยบีมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนด้วย
อะไรอ่ะมีอะไรตลอดเลยมาดูดิ
สิ่งของที่ต้องเตรียมนะคะนั่นก็คือนี่แหละค่ะ
อะไรอ่ะ
อามถือไว้แพ็คหนึ่งบีมถือไว้แพ็คหนึ่งนั่นก็คือสบู่นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะบีมพูดถึงสบู่ทุกคนก็จะรู้แล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้คือมันฮิตมากก็คือการที่เอาสบู่มาฝานฝานฝาน
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ถ้วยใส่ถ้วยไว้แล้วก็ไปวางไว้ตามมุมห้องบีมใช้อยู่นะคะดับกลิ่นได้ดีมากผลการทดลองเนี้ยบีมทดลองมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าวันนี้เราอยากมาทดลองให้ทุกคนได้รู้กันว่ามีวิธีการยังไงแล้วอยากให้ทุกคนดูว่าแบบการที่บีมเอามาทำวันนี้คือกลิ่นมันติดจริงทนจริงกลิ่นแบบหอมฟุ้งออกมาเลยที่บีมชอบมากที่สุดคือบีมเอาไปวางไว้ในตู้เสื้อผ้ากลิ่นเสื้อผ้าบีมหอมมากหอมเหมือนเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยไปเลยเพราะว่ากลิ่นมันติดเสื้อผ้าเลยไม่ไม่ยากเลยก็คือสบู่นะคะก็แนะนำเป็นสบู่นกแก้วกลิ่นลิลลี่นะคะคือกลิ่นนี้คือหอมจริงๆค่ะทุกคนแบบเอาจริงๆแล้วอ่ะบีมเป็นคนที่ซื้อสบู่นกแก้วติดบ้านมาตลอดแต่ว่าพอมาเห็น
อื ม
life hack อย่างเงี้ยก็คือลองเอาสบู่มาทำดูนะคะจริงๆลองหลายตัวแต่ว่าตัวเนี้ยหอมสุดหอมหอมมากคือกลิ่นติดมากนอกจากเราเอามาทำเป็นแบบเนี้ยหอมแล้วอะอาบน้ำกลิ่นตัวก็หอมนี่จะวางไว้ตรงนี้โอเคสำหรับ
โอเค
life hack นี้นะคะถ้าใครอยากลองทำตามบีมนะคะบีมแนะนำเป็นสบู่สีนี้แล้วก็กลิ่นนี้เลยนะคะก็คือสบู่พฤกษานกแก้วกลิ่นลิลลี่พีชนะคะเขาออกมาใหม่ค่ะทุกคนคือกลิ่นหอมมาก
หอมจริงอันนี้ไม่ไม่โม้เลย
หอมจริงมันเป็นสบู่ที่บีมจะต้องซื้อติดไว้ตลอดเวลาบีมกลัวของมันหมดเพราะว่าแบบกลิ่นมันแบบหอมอะ แล้วก็เวลาที่อาบน้ำเนี้ยกลิ่นมันติดตัวเรามันทำให้เรากลายเป็นคนชอบอาบน้ำไปเลยเพราะว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นผู้หญิงตัวหอมค่ะ
อืม ใช่
คือบีมจะบอกว่ายิ่งช่วงเนี้ยอากาศร้อนๆนะคะทุกคนเหมาะมากเพราะว่าเวลาเราอาบน้ำแล้วใช้สบู่ตัวเนี้ยก็จะทำให้เราแบบหอมสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะบีมจะบอกว่าหอมจนแบบคนข้างๆทักอะใช่ไหม
อืม เฮ้ยทำไมหอมจังเลยอะคะ
อ่าอย่างนั้นเลยบีมเคยไปทำธุรกรรมข้างนอกมา
อ่ะ
มีคนมาขอถ่ายรูปแล้วเขาก็โพสต์ลงในโซเชียลว่าแบบตัวจริงน่ารักมากตัวหอมมาก
อ๋อ
เขาว่าตอนนี้เลยอันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนไม่ได้โม้เขาก็เรียกว่าแบบเรียกการอาบน้ำแบบกลิ่นหอมจากธรรมชาติด้วยกลิ่นลิลลี่พีชนะคะสายพีชเนี่ยต้องลองเลยนะจ๊ะใครที่อยากตัวหอมแบบบีมก็ไปหาซื้อตามกันได้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีโลตัสท็อปหรือว่าแมคโครหาซื้อง่ายมากค่ะทุกคนรีบตุนไว้ที่บ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบให้บีมกับอาร์มนะคะมาทำ
อืม อืม
life hack หรือว่าการทดลองแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
Little Beam
Channel รอบหน้านะคะบีมจะเอาการทดลองแปลกๆ life hack ที่แบบมีประโยชน์นะคะมาแบ่งปันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้บีมกับอาร์มขออนุญาตไปก่อนค่ะบ๊ายบาย